สวัสดีค่ะมาพบกันในช่อง puky Thai germany นะคะ สำหรับในประเทศเยอรมันช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของฤดูใบไม้เปลี่ยนสี คุณเชื่อไหมว่า รอบๆในเมืองของเราเนี่ยคือมันจะสวยไปหมดเลยใบไม้จะแบบเป็นสีทอง สีเหลือง สีแดง ซึ่ง ตามถนนเนี่ยมันจะสวยมาก แต่ว่าช่วงนี้เขาก็จะมีงานเยอะ เพราะอย่างที่บอก ในเมืองของเราเนี่ยเขาก็จะมีการปัดกวาดใบไม้อาจจะมีเสียงดังแต่บางทีเราเห็นใบไม้ที่มันกองเยอะๆเนี่ยกองตรงถนนแล้วมันเป็นสีแดงยาวๆเนี่ยเราก็จะดูแบบสวยงามไงแต่คนที่นี่ไม่ได้นะเขาจะต้องกวาดเขาจะต้อง เรียบร้อยแล้วก็ดูสวยงามเหมาะในการที่ เรียกว่าให้เราปั่นจักรยานออกไปข้างนอกเนี่ยคือหมู่บ้านมันจะสวยสะอาดแล้วก็ร่มรื่นมากๆอันนี้เป็นชีวิตที่เราเองก็มีความสุขในการที่จะได้มาใช้ชีวิตในต่างประเทศ หลายๆคนมีความใฝ่ฝันมันถูกต้องแล้วค่ะถ้าคุณมาอยู่ที่เนี่ยคุณจะมีความแบบ โอ้โหดูสะอาดสะอ้านอะไรอย่างเงี้ยสะอาดกว่าในบ้านของเรา ในสวนก็รกมาก วันนี้มานั่งมุมตรงนี้นะเราอยากจะแชร์เกี่ยวกับใครที่อายุยังน้อย สวย แล้วก็เป็นที่สนใจของหนุ่มวัยเกษียณ อันนี้ให้ระวังเพราะบางทีคุณอาจจะลืมตัว อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ เมียฝรั่งคนหนึ่งที่อายุน้อยได้สามีวัยเกษียณที่อายุเยอะ แต่ว่ารวย เปย์ ทุกอย่างว่าคุณอยากจะได้อะไร หนูอยากจะได้อะไร แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ นิสัยของ ผู้หญิงคนนั้นด้วยของเด็กคนนั้นด้วยว่าเขา เรียกว่า เขามีความคิดยังไงแต่ผู้หญิงคนนี้เด็กคนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาอายุยังน้อย และเขาไม่เคย ตอนที่ยังไม่ได้กับแฟนชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้หญิงแบบธรรมดาบ้านๆ พอได้สามีชาวต่างชาติ แล้วมีเงินเยอะแล้ว รวยสามีตามใจสามีแก่ ผู้สูงอายุตามใจเพราะว่าได้เมียเด็ก กำลังแบบ กินอร่อย ตามใจทุกสิ่งอย่าง แล้วก็ผู้หญิงไทยคนนี้ ด้วยนิสัยของเขา ชอบอวด คุยอวดคุยเวอร์ โชว์อันนู้นโชว์อันนี้คือฉันมีเงินเยอะเขาซื้ออันนู้นให้ เขาซื้อ สิ่งที่ฉันอยากได้ซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้าซื้อชุด ทำห้อง เป็นห้องแบบ ห้องคาราโอเกะหรือห้องอะไรอย่างเงี้ย คือ จัดให้ทุกอย่าง จนแบบว่าหลงตัวเองว่างั้น จนอยู่ไป สักปีหนึ่ง พอสัก1 ปีผ่านไปเนี่ยอย่างที่บอก ตามใจไม่ว่าแล้วก็เป็นคนที่ขี้โมโห ชอบตวาดสามีอะไรไม่ได้ดั่งใจก็จะขว้างของทิ้ง โยนสิ่งของอันนี้คือผู้หญิงไทยนะ ที่พูดนี้คือให้ระวังไม่ต้องสืบนะว่าเขาเป็นใคร แต่ว่า มันโดนแล้วไง คือเอาแต่ใจตัวเองพออยากได้ สมมุติว่าอยากจะได้โน้ตบุ๊กอย่างเงี้ย แล้วสามีไม่ซื้อให้ก็ หรือว่าโยนเข้าของ แล้วคุณคิดว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะทน อยู่ได้สักเท่าไหร่ คือ ผู้ชายชาวต่างชาติหนึ่งเขาชอบความสงบ แรกๆเขาอาจจะพอทนได้แต่สักพักหนึ่งแล้วเขาจะชอบ ส่วนตัวเขาจะชอบการมีเหตุผล ไม่ว่าคุณจะสวยเลิศเรอ perfect ขนาดไหนเด็กแค่ไหนก็ตาม บางคนเขาก็จะไม่ทน สรุปสุดท้ายยังไงรู้ไหม การที่เขาคิดว่าผู้ชายคนนี้คือรักเขาที่สุดแล้วไม่มีทางที่จะ ไม่รักเขาไม่มีทางที่จะทิ้งเขาได้ พอมาถึงจุดหนึ่ง พอมาเจอผู้หญิงคนนี้อาละวาดโดยที่ไม่ได้ดั่งใจสิ่งที่เขาต้องการแล้วแฟนไม่ให้ชาวต่างชาติไม่ให้ ก็ปาสิ่งของจนชาวต่างชาติบอกว่า พอกันละพอที คือฉันคิดว่า ผมคงไม่รักคุณแล้วผมคงจะไปไม่ได้แล้ว คงจะไปต่อไม่ได้แล้ว ผู้หญิงไทยอึ้งคือคำนี้คำเดียวนะคุณอย่าคิดว่าเขาพูดเล่นนะ ถ้าเขาบอกว่าผมทนไม่ไหวแล้วนะหรือผมไม่รักคุณละผมเลิกละ ถ้าเขาพูดแบบ นิ่มๆช้าๆเนี่ยคือเขาพูดจริง เขาไม่ได้แบบมี เตือนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองบางทีไม่มีคำว่าเตือน แล้วสุดท้ายท้ายสุดคือเหมือนนางฟ้าตกเหว เขาพูดคำนี้ปุ๊บเขาส่งกลับบ้านเลย เขาซื้อตั๋วคือให้ผู้หญิงไทยคนนี้กลับไปเลย คือไม่เอาแล้ว อย่างแน่นอนมันก็ต้องมีเรื่องการ เรื่องเอกสารตามมาแต่อันนั้นเราไม่พูดถึงแต่เราพูดถึงว่าการตัดสินใจของ ชาวต่างชาติ พอเขาบอกว่าไม่คือไม่เลยแล้วส่งกลับ ไม่ส่งเงินให้ ไม่เอาแล้ว คนมีเงิน ถ้าเรานิสัยสันดานเราไม่ดีคือเขาจะต้องทนไหมเขาไม่ทนนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้สาวๆระวังไม่ว่าคุณจะเด็กแค่ไหนคุณจะสวยแค่ไหน อย่างน้อยสักวันหนึ่งเขาจะทนกับพฤติกรรมเราไม่ได้ ให้ระวังตัว ในเมื่อคุณเจอสิ่งที่คุณต้องการและอยากจะได้มาดูแลอยากจะได้คนรวยคุณก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็อาจจะไม่ทนกับเราได้ถึงขั้นนั้น เนาะ สุดท้ายคลิปนี้ก็อยากจะบอกว่าการที่เรา ยังเป็นเด็กยังอายุน้อยยังสาวยังสวยแล้วได้สามี วัยเกษียณที่เขาอาจจะใจดีแล้วก็รวยนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทนกับพฤติกรรมเราได้ตลอด นะคะเพราะฉะนั้น เวลาทำอะไรเนี่ยเราต้องคิดก่อนที่จะทำ เพราะว่าหลายคนเนี่ยถ้าเจอคนที่รวยทุกคนก็อยากได้ผู้ชายรวยแล้วอยากได้ผู้ชายใจดี แต่บางทีความผิดพลาดมันเกิดที่ตัวเรา ที่เอาแต่ใจจนเกินไปเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ ให้เราระวังเอาไว้ ไม่งั้นคุณอาจจะโดนแบบนี้นะอาจจะโดนแบบ ทิ้งกลางอากาศ ส่งกลับเลยไม่ต้องมาให้โอกาสกันคุณอาจจะโดนแบบนั้น นะคะเราเองก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเนาะ สุดท้ายก็เช่นเคยเนาะก็อยากจะขออวยพรให้ใครที่กำลังติดต่อชาวต่างชาติแล้วเขาขอคุณแต่งงานหรือ คุณอาจจะหวังอะไรเล็กๆในใจเนี่ยขอให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจ นะคะแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ Tschüss.